สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 โรงเรียนเทศบาล 4 สันป่าก่อ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ไฮบริด
ที่มาและความสำคัญในทุกภูมิภาคของประเทศไม่ว่าจะเป็นการประมงในพื้นที่ทะเลหรือพื้นที่น้ำจืด และมีผลผลิตต่างๆจำนวนมากจนบางทีผลผลิตเกิดความเสียหายและเน่าเสีย เนื่องจากไม่รู้วิธีถนอมอาหาร ให้มีระยะเวลาในการเก็บได้ยาวนานมากขึ้น ประกอบด้วยประเทศไทยอยู่ในภูมิภาคที่มีแสงแดดค่อนข้าง จัดได้มีการ อบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จึงเรียกวิธีการนี้ว่าการอบแห้งเพื่อถนอมให้มี อายุการในการเก็บรักษานานขึ้น และเรียกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้โดยวิธี นี้ว่าผลิตภัณฑ์อาหารอบแห้ง ดังนั้นผู้จัดทำนวัตกรรมจึงมีแนวคิดที่จะดำเนินการพัฒนาตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและเนื้อสัตว์ได้มีการเก็บรักษาและถนอมอาหาร ไว้ได้ ยาวนานและใช้เวลาน้อยลง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะอากาศ จึงทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ จากเครื่องอบโดยแสงแดดจากดวงอาทิตย์มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบคำนวณโครงสร้างการพัฒนา
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาหลักการทำงานและประดิษฐ์ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ 2. เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบอาหารที่ตากแห้งด้วยตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์และวิธีการตากแดด
หลักการทำงานของตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี้จะใช้หลักการไหลเวียนอากาศร้อนเพื่อระบายความชื้นด้วยวิธีธรรมชาติ กล่าวคือเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจก พื้นอลูมิเนียมซึ่งอยู่ภายในตู้จะทำหน้าที่ดูดกลืนความร้อน และสะสมไว้ ทำให้อุณหภูมิภายในตู้อบแห้งสูงขึ้น อากาศร้อนในตู้อบจะถ่ายความชื้นที่มีอยู่ในอาหารให้ระเหยออกมา เกิดการลอยตัวสูงขึ้น ออกไปทางช่องลมด้านบนของตู้อบแห้ง ซึ่งมีพัดลมระบายอากาศที่ต่อวงจรไฟฟ้ากับแผงโซลาร์เซลล์
วิธีการดำเนินงานมีดังนี้
1. ออกแบบตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์
2. ตู้พลังงานแสงอาทิตย์
3. วัดอุณหภูมิภายในตู้อบ
4. เปรียบเทียบประสิทธิภาพในการอบแห้ง
ขั้นตอนนี้เราจะเอากล้วยน้ำว้าและพริกไปตากกันนะคะ
เราจะนำมาตากในข้างในตู้อบและข้างนอกตู้อบครับ
เราจะทำการเปรียบเทียบการตากกล้วยและพริกแบบใช้ตู้อบและไม่ใช้ตู้อบค่ะ เราจะกลับมาดูทุกๆ 7-8 ชั่วโมง เป็นเวลา 3 วัน
มันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ
สรุปผลการทดลองหลังจากที่เรานำพริกและกล้วยมาอบในตู้อบและอบนอกตู้อบ
พบว่าการตากในตู้อบมีประสิทธิภาพดีกว่าการตากแบบธรรมดา
ประโยชน์ของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ 1. ใช้เวลาน้อยกว่าการตากแดดแบบธรรมดา เพราะอุณหภูมิในตู้อบมีอุณหภูมิที่สูงกว่า 2. สะอาดเพราะปิดสนิทป้องกันฝุ่นและแมลงได้ดี 3. สามารถใช้งานได้ทุก 24 ชั่วโมง กลางวันใช้แดด ส่วนกลางคืนใช้ไฟฟ้าจากแผ่นโซลาร์เซลล์